ตอนนี้เรายังคงอยู่ที่งาน The forty-two Bangkok International Motor Show ค่ะ งาน Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง จัดขึ้นแล้วที่ Impact Arena เมืองทองธานี กรุงเทพมหานคร ด้านหลังตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นบูธ มิตซูบิชิ เขาก็ได้เอายานยนต์ใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็มีความพิเศษมาก ๆ เลย จะเป็นอะไรเราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยเป็นฝ้ายต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่นี่เขามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยความสะอาดรวมทั้งป้องกันโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีค่ะ เราต้องล้างมือก่อนนะคะ ใช้แอลกอฮอล์เนี่ยแหละค่ะ อ่า ไปกันเลยค่ะ
สนับสนุนโดย New Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ก้าวข้ามสู่อีกขั้นของ พี เอช อี วี มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยเดินหน้าสานต่อความมุ่งมั่นเพื่อการเติบโตในประเทศไทย พร้อมส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้าด้วยการนำเสนอรถยนต์คุณภาพเยี่ยมครบทุกรุ่น พร้อมด้วยรถยนต์รุ่น Special Edition และรุ่น Passion Red Edition ที่ผลิตขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นอกจากนี้ยังเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่และร่วมกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจากการเปิดตัว Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ที่ผลิตขึ้นในประเทศไทย ซึ่งถือเป็นฐานการผลิตรถยนต์รุ่นดังกล่าวนอกประเทศญี่ปุ่นเป็นแห่งแรกอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ประเทศไทย วันนี้เราอยู่กันในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็เช่นเคยครับ เราจัดขึ้นที่ Challenger Hall เมืองทองธานี เนื่องในโอกาสปีนี้นะครับ Mitsubishi Motors นะครับ ได้ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยครบ หกสิบ ปีนะครับ เราเลยได้จัดทำรุ่นพิเศษขึ้นมานะครับ เพื่อเอามาเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เริ่มจากคันแรกเลยครับ อยู่ข้างหลังผมนี่เองนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ มาด้วยสีแดงใหม่นะครับเอ่อเป็นหนึ่งใน Passion Red Edition นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีสันที่มาจากแรงบันดาลใจของเรานะครับ ทำไมต้องสีแดงนะครับ เพราะสีแดงเป็นสีของโลโก้ของเรานะครับ สีประจำ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็แน่นอนครับสำหรับ Mitsubishi Motors สีแดงหมายถึงแรงบันดาลใจที่จะขับเคลื่อนมุ่งไปข้างหน้านะครับ เช่นเดียวกันกับความต้องการของลูกค้าหน้าที่ของ Mitsubishi Motors ของเรานะครับ ก็คือสนับสนุนนะครับทุกเป้าหมายของลูกค้านะครับให้ไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้เลยเป็นที่มาของ Passion Red Edition ของเรา อีกคันหนึ่งครับอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเป็น Mitsubishi Triton Special Edition ซึ่งได้รับการออกแบบพิเศษโดยคุณรักกิจควรหาเวทนะครับศิลปิน street art ชื่อดังของเมืองไทย โดย Inspiration แรงบันดาลใจของคุณรักกิจนะครับก็มาจากเทพไททันใช้ชื่อว่า The Triton God นะครับก็แสดงให้เห็นถึงพลังนะครับซึ่งก็สอดคล้องกับรูปร่างการดีไซน์ภายนอกของ Triton นะครับที่แข็งแกร่งนะครับพุ่งทะยานมุ่งไปข้างหน้าเพื่อฝ่าฟันทุกอุปสรรคนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Special Edition บน Mitsubishi Triton ในเวอร์ชันของคุณรักกิจนะครับ และนอกจากนั้นครับข้างหน้าผมก็จะเป็น City Car นะครับมาทั้งในรุ่น Mirage แล้วก็ Attrage นะครับเป็นรุ่น Special Edition เช่นเดียวกันก็จะมาเป็นสีแดงนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสมาชิกใน Passion Red Edition นะครับพร้อมกับการตกแต่งพิเศษมีการตกแต่งด้วยหลังคาดำนะครับล้อแม็กสีดำเป็นต้นนะครับซึ่งก็สร้างบุคลิกและความโดดเด่นที่แตกต่างไม่เหมือนใครบนท้องถนนวันนี้ครับที่งานของเราได้นำรถยนต์ Mitsubishi ครบทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Triton นะครับ Xpander นะครับ Attrage แล้วก็ Mirage อีกด้วยนะครับซึ่งรถยนต์ของเราทุกรุ่นในวันนี้นะครับก็ได้รับรางวัล Car of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับรวมทั้งหมด เจ็ด รางวัลเลยทีเดียวนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้มาชมตัวจริงกันแล้วก็เนื่องในโอกาส หกสิบ ปีนะครับพิเศษครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไม่ว่าจะเป็นรุ่น Special Edition ก็ตามหรือเป็น Passion Red Edition ก็ตามนะครับทางบริษัท Mitsubishi Motors นะครับจะสมทบทุนนะครับเอ่อเงินบริจาคนะครับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทเพื่อนำไปบริจาคให้กับมูลนิธินะครับหรือองค์กรการกุศลนะครับเพื่อใช้ในการพัฒนานะครับทั้งในเรื่องของระบบการศึกษานะครับทั้งเรื่องการแพทย์นะครับทั้งนี้ก็เพื่อให้คนไทยของเราสังคมไทยของเรานะครับมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกท่านนะครับมามีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันและแน่นอนครับในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน หกสิบ ปีนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับปีนี้เราเลยจัดแคมเปญพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเราใช้ชื่อว่า Mitsubishi Motors หกสิบ ปีแจก หกสิบ ล้านนะครับโดยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถยนต์ Mitsubishi Motors ตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงธันวาคมปีนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวม หกสิบ ล้านบาทนะครับชิงรางวัลนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองคำหนัก หกสิบ บาทถึง หก รางวัลด้วยกันนะครับยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับเพราะว่าเราจะจับรางวัลทุกๆไตรมาสนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราจับทั้งหมดเนี่ยสี่ครั้งนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่ปลายปลายเดือนมีนาคมแล้วนะครับเราจะคัตออฟกันวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับโดยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูก ส่งรายชื่อไปเพื่อจับฉลากในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นการจับครั้งที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดท่านพลาดรางวัลไปไม่เป็นไรครับชื่อของท่านสิทธิ์ของท่านยังอยู่นะครับเราจะทำการจับนะครับอีกครั้งนะครับในไตรมาสถัดๆไปทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันจนถึงไตรมาสที่สี่เลยทีเดียวเห็นไหมล่ะครับยิ่งซื้อเร็วยิ่งมีสิทธิ์มากลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับเชิญชวนเลยครับแวะมาที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับมาที่งาน Bangkok International Motor Show นะครับแล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors เราได้นำรถยนต์มาจัดแสดงครบทุกรุ่นเลยทีเดียวผมเชื่อว่าอย่างน้อยต้องมีสักรุ่นหนึ่งละครับที่ถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชม ภายในรถเนี่ยสวยงามกว้างขวางมาก ๆ เลยนะคะ ที่นี่นะคะอยู่ที่งานมอเตอร์โชว์เนี่ย Impact Arena เขาก็จะเปิดให้มาเยี่ยมชมได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายน มางานมอเตอร์โชว์ต้องมาแวะที่บูธนี้นะคะ มิตซูบิชิ ค่ะ